สวัสดีครับ ผมชื่อพีนะครับ เป็น dek67 วันนี้จะมารีวิวการเตรียมตัวสอบ TGAT ของผมกันนะครับ ก่อนอื่นขอเปิดคะแนนก่อนนะครับ เริ่มเตรียมตัวสอบตอนไหน ผมเริ่มประมาณตอนขึ้นม.6 ครับม.6 เทอม1ก็เริ่มเลย แต่ว่าที่มาเน้น TGAT จริงๆก็ประมาณ 2-3 เดือนก่อนสอบครับ การเตรียมตัวสอบ TGAT ของผมนะครับ ผมไม่ลงคอร์สที่ไหนเลยครับ ติวจากคลิปติวฟรีบน YouTube แล้วก็ทำโจทย์จากหนังสือเอานะครับ ท้ายคลิปจะมีแนะนำหนังสือแล้วก็ช่องติวฟรีด้วยนะครับสำหรับ TGAT 1นะครับ ผมเตรียมตัวยังไง ผมก็ทั้งดูคลิปฟรีแล้วก็อ่านหนังสือครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเก็บเนื้อหา เพราะว่าเนื้อหาผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ผมแค่ตอนม.5 หรือม.6 เทอม1เนี่ยผมยังไอ้นี่อยู่เลย แค่พออ่านรู้เรื่องแต่ grammar ไม่ได้เลย ก็เน้นจากการติวคลิปฟรีนะครับ แล้วก็อ่านหนังสือเนื้อหาอะไรพวกนี้ แล้วก็ทำ flashcard นะครับ flashcard ก็ทำทั้งvocab แล้วก็ grammar เลยครับ เอาไว้ทวนทุกวัน อันนี้ก็จะทำให้ผมเก่งขึ้นได้บ้าง ส่วน TGAT 2นะครับ TGAT 2ผมก็จะเน้นติวฟรีเหมือนกัน TGAT 2กับ3ผมรวบเลยนะครับ เพราะว่ามันผมติวรวมกันนะผมแยก TGAT 1กับ TGAT 2 3ไม่เฉย เพราะนั้นผมขอรวบนะครับ TGAT 2 3ก็คือ TGAT 2 3เนี่ยผมจะเน้นติวคลิปฟรีก่อนนะครับช่วงแรก แล้วค่อยมาเริ่มทำโจทย์ในติวคลิปฟรีเสร็จอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่สำคัญนะครับของการเตรียมตัวสอบของผมก็คือ การแบ่งเวลามาจับเวลาทำข้อสอบครับ ทั้ง TGAT 1และ TGAT 2เลยนะครับ ส่วน TGAT 3ก็จับบ้างไม่จับบ้างครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะจับเวลาทำข้อสอบของ TGAT 1มากกว่า แล้วก็ก่อนใกล้สอบนะครับ พยายามหาชุดสอบมาทำจับเวลาทั้งสาม part เลยนะครับทำพร้อมกัน เราจะได้รู้ว่าตรงไหนเราแบบเราเก่งตรงไหนเราอ่อน เราจะได้เอาเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยไปปรับปรุงจุดอ่อนแล้วก็เพิ่มจุดแข็งให้มันมากขึ้นนะครับ เทคนิคการทำข้อสอบนะครับ เริ่มที่ TGAT 1นะครับ TGAT 1ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แบ่งออกเป็น4 part ย่อยนะครับ ผมจะรวบ 2 อันแรกเลยนะครับ เพราะเป็น short กับ long conversation เหมือนกัน conversation เนี่ยให้เราอ่านคร่าวๆก่อนนะครับว่า ชื่อสถานที่เนี่ยคืออะไร ชื่อผู้พูดอะไรอย่างนี้นะครับ อ่านคร่าวๆพอ ให้พอรู้ว่ามันเกี่ยวอะไร แล้วทีเนี้ยมันจะมีช่องว่างอยู่ใช่ไหมครับ ให้เราอ่านข้างบนแล้วก็ข้างล่างแบบแซนด์วิชครับประกบกัน แล้วเข้าไปตอบ <coughs> แล้วเข้าไปตอบ อ่านข้างบนแล้วข้างล่างก่อนนะครับ แล้วเข้าไปตอบ มันจะทำให้เรารู้บริบทคร่าวๆก่อนครับ ว่ามันควรตอบอะไร จะได้ตอบถูกแม่นยำมากขึ้นนะครับ ต่อมาก็คือเป็นtext completion นะครับ text completion คือเติมคำในช่องว่าง ปีที่ผมสอบเนี่ยมันวัด vocab มากกว่า grammar นะครับ ถ้าวัด grammar นะครับ ก็จะต้องหา subject verb นะครับ มันจะช่วยให้เราตอบได้ง่ายขึ้น ถ้าวัด vocab ก็ พยายามอ่านให้ประโยคครับ แต่ว่า text completion นะครับ แนะนำนะครับ ก่อนอื่นให้อ่าน choice ก่อน อย่าเพิ่งอ่านไอ้เนื้อเรื่องนะครับ มันจะไม่รู้เรื่อง อ่าน choice ก่อนจะได้รู้ว่ามันวัดอะไรนะครับ พอรู้แล้วค่อยไปอ่านไอ้ตรงที่มันถามประมาณนี้ครับ ต่อมาคือ reading ครับ สุดท้าย reading reading แนะนำให้อ่านคำถามก่อนนะครับ สมมุติเรื่องหนึ่งมี 5 ข้อนะครับ เราอ่านคำถามทั้ง 5 ข้อก่อนนะครับ แล้วค่อยไปอ่านเนื้อเรื่อง อ่านเนื้อเรื่องเนี่ย อ่านหมดเลยก็ได้นะครับ เพราะ TGAT มันไม่เยอะเท่า A level อ่านแป๊บเดียวก็หมด ถ้าอ่านแล้วเจอคำตอบให้ไปตอบเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อมา TGAT 2นะครับ TGAT 2แบ่งออกเป็น 4 part หลักๆนะครับ ก็คือไทย คณิต มิติสัมพันธ์ แล้วก็เหตุผลนะครับ เริ่มทีละ part เลยครับ part ภาษาไทยผมอาจจะได้น้อยนะครับ อาจจะแนะนำอะไรไม่ได้มาก เท่าที่ผมรู้นะครับก็คือ พยายามตัด choice ครับ ภาษาไทยพยายามตัด choice สำนวนอะถ้ามันถามเรื่องสำนวน อาจจะไม่รู้ทุกสำนวน แต่ว่าไอ้ไหนที่เราคุณรู้อะแล้วลองไปเทียบดูมันแปลกๆอะตัด choice ไปเลย แล้วค่อยเดา สมมติมี5 choice คุณรู้แค่2แล้วมันไม่ใช่คุณก็ตัดไปก็เหลือ3แล้วมีโอกาสถูกเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าเป็นถามเรื่องระดับภาษานะครับ ให้หาภาษาพูดครับ ภาษาพูดมันจะหาง่ายมากเลย แล้วคุณก็จะตอบได้ง่ายขึ้น ประมาณนี้ครับ TGAT 2ภาคคณิตนะครับ ภาคคณิตก็จะแบ่งออกเป็น 4 อันนะครับ หลักๆ แต่ว่าเทคนิคที่ผมจะแนะนำเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เพราะว่าภาคคณิตเนี่ยมันอยู่ที่พื้นฐานแล้วก็จำสูตรแล้วก็ตั้งสมการนะครับ ถ้าคุณแม่นเรื่องพวกนี้คุณจะทำได้ดี ยิ่งบวกเลขไว บวกเลขบวกลบคูณหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไว คุณก็จะแบบทำได้ไว แล้วก็ถ้าจำสูตรได้ด้วยเนี่ย มันจะยิ่งไวขึ้นอีก แล้วก็ตั้งสมการเป็นอะไรเงี้ยครับ ถ้าคุณแบบมีพื้นฐานอะไรพวกนี้ดีอยู่แล้วอ่ะ ก็ทำได้ปกติเลย แต่เอาเป็นว่าหลักๆนะครับก็คืออันไหนทำได้ก็ทำอันไหนทำได้ข้ามไปก่อนนะครับ เวลาเหลือค่อยกลับมาทำต่อมาTGAT 2 part มิติสัมพันธ์นะครับ หลักๆก็จะมีอยู่เป็น 4 ย่อยนะครับ ก็คือ พับกล่อง ภาพต่าง แล้วก็หมุนภาพ แล้วก็ประกอบภาพนะครับ พับกล่องนะครับ เทคนิคหลักๆก็จะเป็นแบบไอ้ผนัง แล้วก็เพดานนะครับ เพดานหมุนได้ ผนังเอามาต่อได้ อันนี้ไปเรียนจากคลิปติวเตอร์ที่ติวฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำไว้ให้นะครับ หลักๆก็คือ มันจะมีรูปคี่กับรูปพับกล่องมาให้ใช่ไหมครับ ไอ้รูปที่พับกล่องแล้วอ่ะ พยายามดูแล้วก็เทียบกับไอ้ที่คี่นะครับ เทียบแค่บางจุดพอ แล้วก็ไปดูว่ามันใช่ไหม พยายามตัด choice นะครับ ตัด choice อันที่ผิดอ่ะ บางทีอ่ะ หาภาพผิดแล้วก็ตัด choice มันจะไวกว่าหาภาพถูกนะครับ เพราะว่าภาพถูกอาจจะยาก แต่ภาพที่ผิดอ่ะมันมองง่ายมาก มันตัดเร็วมากเหลือข้อเดียว ค่อยตอบอย่างนั้นก็ได้นะครับ ต่อมาก็คือหาภาพต่างนะครับ ภาพต่างก็คือ เทคนิคหลักก็คือพยายามหาจุดสังเกตครับ อย่างเช่น อันนี้นะครับ สมมุติมันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็แท่งขึ้นมาอย่างนี้ครับ เราก็จะดูว่าไอ้แท่งเนี้ย เราพยายามสังเกตที่แท่งก่อนนะครับ ว่ามันเป็นแบบ ส่วนไหนของรูปที่มันเป็นใน choice ครับ แบบรูปที่ผิดมาอาจจะเป็นอย่างนี้ และพอเราไปสังเกตเนี่ยเราก็จะเทียบได้ว่าอันเนี้ยมันน้อยกว่านะครับ ประมาณนี้ก็ตอบไปเลย คือหลักๆก็คือหาจุดสังเกตนะครับ สักจุดหนึ่งแล้วไปเทียบดู แต่บางทีอ่ะจุดเดียวไม่พอนะครับ ก็อาจจะดูแบบ2จุด อย่างเช่นมันเป็นอย่างเงี้ย สี่เหลี่ยมแล้วก็แท่งขึ้นบนแล้วก็แท่งล่างอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามมองจุด2จุด แล้วก็ไปเทียบกับอันอื่นดูนะครับ ว่าไหนมันต่างจากพวกก็ตอบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็คือเป็น หมุนภาพนะครับ หมุนภาพเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่ามันเพิ่มอีกนิดหน่อย หมุนภาพหลักๆผมจะมีเทคนิคอยู่ประมาณ2อันนะครับ ก็คือ อันแรกก็คือแรงเงานะครับ อย่างเช่น หมุนภาพก็จะมีแบบรูปต้นมาให้แบบรูปนี้แล้วหมุนไปรูปนี้ แล้วก็ ถามว่ารูปเนี้ยถ้าหมุนนะตามเนี้ยมันจะเป็นยังไง ก็คืออย่างเช่น รูปต้นเป็นอย่างนี้ แล้วก็อันนี้คือเทคนิคแรกนะครับ คือแรงเงานะครับ อย่างเช่นรูปนี้เป็นอย่างนี้แล้วหมุนเป็นอย่างนี้ ก็หาจุดแรงเงาสักจุดหนึ่งอย่างเช่นอันนี้นะครับ แรงเงาตรงนี้ แล้วพอหมุนปุ๊บมันจะแรงเงาตรงนี้ แล้วพอมาดูรูปที่ถามเนี่ยมันตอนแรกมันอยู่อย่างนี้ก็แรงเงาตรงนี้ แล้ว ไอ้ใน choice เนี่ยไอ้ไหนที่มันแรงเงาอย่างนี้บ้างอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ อีกเทคนิคนะครับเทคนิค2ก็คือการ หมุนนะครับ ก็คือแบบ เหมือนชี้ลูกศรนะครับ อย่างเช่นมันหันอย่างนี้เป็นอย่างนี้ก็คือชี้ลูกศรไปเลยสักจุดหนึ่งชี้แบบนี้ ตอนแรกมันชี้อย่างนี้ แล้วมันกลายอย่างนี้มันคือชี้อย่างนี้มันหมุนกี่องศาประมาณนี้ครับ ดูเข้า แล้วพอเนี้ยมันเป็นอย่างนี้เหมือนกัน แล้วหมุนไปเนี่ยไอ้รูปที่หมุนเนี่ยอันไหนที่มันเป็นอย่างนี้บ้างประมาณนี้ครับ แล้วก็ตอบไป ต่อมาก็คือ การประกอบภาพนะครับ ประกอบภาพก็คือพยายามเทคนิคหลักๆ ก็คือพยายามไอ้นี่นะครับ ตัดก็คืออย่างเช่นรูปมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วแบบมันถอดมาปุ๊บสั้นลงอะไรเงี้ย แล้วแบบพยายามดูว่าไอ้ที่ถอดเนี่ยมันคือตรงไหน แบบมันตัดยังไงอ่ะแล้วได้อันเนี้ยมาประมาณนะครับ แล้วก็แบบ ไอเห็นตรงจุดที่มันจะให้ประกอบอะลองไปแรงเงาในนี้ดูครับ แล้วก็ไปลองเทียบช้อยว่ามันต่อกันแล้วนะมันจะได้เหมือนกันไหม ประมาณนี้ครับ แล้วก็บางอันเนี่ยมันไม่ต้องแบบขนาดนั้นก็ได้นะครับ บางอันก็เอาไปต่อได้เลย ลองต่อดูแบบ มันต้องใช้จินตนาการนะครับ part เนี้ยมันอาจจะยากนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ได้ฝึก TGAT 2 part ความสามารถเหตุผลครับ แบ่งออกเป็น4อันย่อยครับ อันแรกคืออนุกรมภาพ เทคนิคก็คือพยายามดูทีละจุดนะครับ สังเกตทีละจุด มันจะเห็น pattern ได้ง่ายกว่าครับ ถ้าดูหลายอันทีเดียวมันอาจจะเบลอ ดูทีละอันก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยไปตอบ ต่อมาก็คือ เรื่องของอุปมาอุปไมยภาพนะครับ ก็คือเวลาดูเนี่ยคล้ายๆกับอันแรกเลยก็คือเทคนิคคือดูทีละจุดกัน เช็คทีละจุด แต่เนี้ยคุณอาจจะแบบเช็คอันนี้ อย่างเช่นมันวัดทั้งสีแล้วก็ขนาดอะไรเงี้ยนะครับ คุณก็เช็คทีละจุด อย่างเช่น ตอนแรกก็เช็คสีก่อนว่าตรงไหมอะไรเงี้ยใน choice อันไหนไม่ใช่ก็ตัดไป แล้วทีนี้ก็เช็คขนาดต่อว่าไหนตรงไหมแล้วค่อยตอบไปประมาณนี้ครับ ต่อมาสรุปความนะครับ สรุปความเทคนิคคือพยายามเขียนออกมานะครับ เพราะถ้าเราไม่เขียนออกมาแล้วคิดในหัวแล้วตอบเลยบางทีมันอาจจะแบบ มันอาจซับซ้อนแล้วเราอาจจะแบบเผลอไปคิดแบบเกินคิดข้ามอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วมันผิด เพราะนั้นเขียนออกมามันจะแม่นแล้วก็ชัวร์กว่านะครับ แล้วก็ พยายามทำสัญลักษณ์ถูกผิดตรงที่มันถามด้วยนะครับ จะได้แบบเช็คแล้วก็ตอบได้ตรงกับที่เราจะตอบนะครับ บางทีเราอาจจะตอบถูกๆ แต่ว่า ไปเผลอตอบถูกผิดอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราเช็คไม่ดีเองประมาณนั้นนะครับ ต่อมาวิเคราะห์ข้อความนะครับ วิเคราะห์ข้อความเทคนิคคล้ายๆกับสรุปความนะครับ ก็คือเขียนออกมาพยายามเขียนออกมาครับ แต่เนี่ยมีจุดระวังอยู่ก็คือ ระวังเรื่องของผิดผิดแล้วก็สรุปไม่ได้สรุปไม่ได้นะครับ เวลาทำสัญลักษณ์สรุปความจะมีแค่ติ๊กถูกกับติ๊กผิดใช่ไหมครับ แต่สรุปความอ่ะพยายามเพิ่มไปอย่างหนึ่งก็คือถ้าจะเพิ่มสัญลักษณ์เข้าไปนะครับ ก็คือเหมือน question mark ครับ คือแบบอันเนี้ยมันสรุปไม่ได้ก็ใส่ question mark ไว้ เพราะว่าใน choice อ่ะมันมีทั้งถูกผิดแล้วก็สรุปไม่ได้นะครับ ผิดผิดกับสรุปไม่ได้สรุปไม่ได้เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ระวังด้วย TGAT 3นะครับ TGAT 3เนี่ยผมไม่ค่อยมีเทคนิคอะไรเยอะนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่ทุกคนน่าจะทำได้อยู่แล้ว คะแนน 70 บวกเนี่ยไม่น่ายากถ้ามีเวลา แต่ที่มันยากเพราะเวลามันน้อยนะครับ TGAT 3เพราะนั้นเทคนิคผมที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือ เวลาทำ TGAT 3ครับให้พยายามอ่านแค่คร่าวๆพอไอ้พวกโจทย์หรือเนื้อหาอ่านคร่าวๆพอ แล้วคุณไปดู choice choice เนี่ยมี 5 ข้อใช่ไหม พยายามตัด choice ที่มันแบบแปลกๆหรือน่าเกลียดออกไปครับ อย่างเช่นคุณตัดได้ 2 ข้อนะเหลือ 3 ข้อ และพยายามตอบข้อที่มันดูดีที่สุดในเนี้ยต่อไป แค่นี้คุณก็ได้คะแนนที่แบบมันน่าจะพอแบบ เกิน 0.5 ไปแล้ว TGAT 3ส่วนใหญ่นะครับ คะแนนมันจะลดหลั่นจาก 1 0.75 0.5 0.25 อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีแค่บางข้อที่มีแบบคะแนน0ในข้อใน choice ด้วย แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นคะแนนลดหลั่นกันนะครับ เพราะนั้นถ้าคุณตัด choice ที่มันแปลกๆหรือน่าเกลียดออกไปเนี่ย คุณน่าจะได้ตั้งแต่ 0.5 ขึ้นไปสบายๆอยู่แล้ว หลักก็คือทำให้เร็วนะครับ TGAT 3จะได้มีเวลาไปทำ part อื่นนะครับ ต่อมาเรื่องการแบ่งเวลานะครับ การแบ่งเวลาผมก็จะแบ่งประมาณนี้นะครับ ก็คือ TGAT 1 TGAT 2 TGAT 3ใช่ไหมครับ TGAT 1 60นาที แล้วโดดไปทำ TGAT 3เลย 40 นาที แล้วค่อยกลับมาทำ TGAT 2 80 นาที รวมเป็น 180 นาทีนะครับ 200 ข้อ ทำไมต้องมีการแบ่งเวลาล่วงหน้าด้วย เพราะว่า TGAT มันเป็นข้อสอบที่ Speed Test นะครับ มีอยู่ 200 ข้อ แต่เวลาทำแค่ 180 นาที ตกเฉลี่ยข้อละไม่ถึงนาที เพราะนั้นถ้าคุณไม่วางแผนล่วงหน้า แล้วคุณไปเจอครั้งแรกเนี่ย คุณทำไม่ทันแน่ เพราะผมก็ทำไม่ทันครั้งแรกนะ แผนของแต่ละคนนะครับ มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ที่สำคัญคือคุณต้องลองจับเวลาทำข้อสอบทั้ง 3 part เลยนะครับ พร้อมกัน อยู่ที่บ้านก็ได้ หรือไปทำ mock exam ก็ได้ คุณจะได้รู้ว่าอันไหนคุณทำเร็วอันไหนคุณทำช้านะครับ แล้วก็มาลองปรับดู มันจะได้แบบ เวลาไปเจอของจริงคุณจะได้แบบทำตามแผนได้แล้ว มันแบบทำทันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยฝนให้ครบพอ แนะนำช่องติวฟรีนะครับ TGAT มี 3 part นะครับ ผมจะแนะนำทั้ง3 part เลยครับ ช่อง เริ่มที่ของ TGAT 1นะครับ TGAT 1ก็จะเป็นแนะนำเป็นช่องนี้เลยครับ ของพี่เกมแกนอิงคูคูนะครับ ติวช่วยชาติบ้านเมืองเนี่ยช่วยได้เยอะมากเลยครับ ต่อมาคือช่องอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ ต่อไปก็คือของ TGAT 2กับ3นะครับ ขอรวบเลยนะครับ เพราะบางช่องมีทั้ง TGAT 2และก็3แต่บางช่องมีแค่ TGAT 2นะครับ ก็จะเป็นช่องนี้เลยนะครับ ที่แนะนำที่สุดก็คือนี้ครับ ของอาจารย์ขุยนะครับ ช่วยได้เยอะมากเลยโดยเฉพาะ TGAT 2นะครับ ต่อมาก็คืออันนี้นะครับ ของพี่ปั้น Smart Math Pro นะครับ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน ต่อมาคืออันนี้นะครับ ของ Math Man Natty นะครับ ต่อมาคืออันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ครับ แนะนำหนังสือนะครับ ผมจะแนะนำทั้ง3 part เลยนะครับ แต่จะใส่คะแนนไว้ด้วย อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ คะแนนเต็ม 10 ผมให้เท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับ เล่มแรกเล่มนี้เลยนะครับ แนะนำที่สุด มีเนื้อหา grammar ครอบคลุมที่ออกสอบเยอะมาก แล้วก็ vocab พันคำ อันนี้เจอเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีข้อสอบอีก 5 ชุด เอาไว้จับเวลาทำได้นะครับ แล้วก็มีโจทย์เสริมอีก เอาไว้ฝึกทำได้ อันนี้ถือว่าคุ้มมากครับ ถ้าจะซื้อเล่มเดียวผมแนะนำเล่มนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือเล่มนี้ครับ ข้อสอบTGAT 10 ชุดนะครับ เล่มนี้ผมแนะนำให้เอาไว้ทำตอนประมาณเดือนหรือ 2 เดือนก่อนสอบนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ ความยากเมื่อเทียบของจริงก็พอๆกับของจริงเลยครับ บางข้อยากกว่าด้วย ประมาณนี้ครับ ต่อมาคือเล่มนี้นะครับ ข้อสอบTGAT 5 ชุดนะครับสำหรับเล่มนี้ผมรู้สึกว่ามันง่ายง่ายง่ายกว่าของจริงนะครับ คะแนนที่ผมทำมันจะพุ่งๆแปลกๆ บางชุดผมได้ 90 บวกเลยนะครับ ต่อมาTGAT 2นะครับ 2 กับ 3ผมอาจจะรวมเลยก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับTGAT 2 กับ 3 นะครับ เล่มนี้แนะนำที่สุดเหมือนกันครับ อันนี้ผมแนะนำว่าซื้อมาทำช่วงแรกเลยนะครับ ไม่ต้องจับเวลาทำไปปกติเลยครับทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ครับ เก็บเนื้อหาไปทำไปประมาณนั้นครับ เล่มนี้ ต่อมาเล่มนี้นะครับ เล่มนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ บางข้อยากแปลกๆ บางข้อเหมือนจะเอาของTPAT 3มาใส่ด้วย ถ้าคุณเตรียมTGAT กับ TPAT 3เนี่ย ผมแนะนำเล่มนี้เลยครับ แต่ว่าถ้าคุณแค่เตรียมแค่ TGAT เนี่ย ผมว่าเล่มนี้เล่มเดียวพอแล้วครับ ต่อมาคือเล่มนี้นะครับ อันเนี้ยถ้าคุณสอบ TGAT 2นะครับ มันก็ TGAT นั่นแหละ อันนี้คุณสอบนะครับ ผมแนะนำให้ ซื้อเล่มนี้เลยครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันดีมาก มีข้อสอบ 560 ข้อนะครับ แล้วก็จับเวลาทำได้ด้วย คือเล่มเนี้ยมันออกคล้ายๆของจริงเลยนะครับ เพราะว่ามันมีบางข้อที่ผมจำได้เลยว่ามันเป็นนาฬิกาว่าแบบเท่านี้อันไหนองศาเยอะสุดอะไรเงี้ยครับ แล้วแบบผมไม่ค่อยถนัดอะไรเงี้ย แล้วผมเจอในเนี้ยผมข้าม ไปเจอของจริงเนี่ยผมก็ข้ามเหมือนกัน ก็คือแตก ก็เดาไปนะครับ เดาช้อย3ไม่รู้ถูกไหม หนังสือก็แนะนำประมาณนี้ครับ คำแนะนำที่ผมอยากแนะนำคนที่กำลังเตรียมสอบ TGAT อยู่นะครับ ก็คือ ให้ฝึกจับเวลาทำของจริงด้วยนะครับ ทั้ง3 part ทีเดียวเลยนะครับ เราจะได้รู้ว่าของจริงเนี่ยประมาณไหน ปริ้นมาทำเลยก็ได้นะครับ ปริ้นกระดาษคำตอบมาทำด้วยนะครับ จะได้ฝนด้วย ไม่ใช่แค่แบบวงอย่างเดียว เพราะของจริงเราก็ไม่ได้วงเราฝน ทำให้เหมือนของจริงนะครับ ลองทำของจริงก่อนสักครั้งหนึ่งแล้วคุณจะได้รู้ว่าหนังสือที่ผมแนะนำไปเนี่ย อันไหนมันแบบเมื่อเทียบของจริงแล้วมันเป็นยังไงประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ทำของจริงแล้วให้พยายามหา mock ที่คุณไม่เคยเจอมาทำด้วย เพราะบางทีอ่ะของจริงเนี่ยคุณอาจจะเคยเห็นผ่านตาจากการที่คุณเตรียมสอบเนี่ย แล้วคะแนนมันอาจจะพุ่งแปลกๆ เพราะคุณรู้แบบรู้มาก่อนหน้าแล้วแล้วมาทำ ไปหา mock ที่คุณไม่เคยเจอสักครั้งหนึ่งอ่ะมาทำดู อาจจะลง mock จากที่อื่นนะครับ อย่างเช่น อันนี้ที่ผมแนะนำที่ผมลงก็3ที่นะครับ มีทั้งของพี่ปั้นแล้วก็ เด็กดีนะครับ แล้วก็ T-Caster นะครับ ลองจับเวลาทำดูนะครับ mock มันจะช่วยได้มากเลย ทำ mock เนี่ยสำคัญยังไง ก็คือ ผม อันเนี้ยคือ mock แรกที่ผมทำนะครับ แล้ว มันคะแนนมันน้อยมาก TGAT 1เนี่ย ที่ตอนสอบจริงเนี่ยผมได้คะแนนเยอะสุดอะ mock ที่ผมทำเนี่ยผมได้คะแนนน้อยสุดเลย ใน3 part เนี่ย และคะแนนรวมเนี่ยผมก็ประมาณ แถวเฉลี่ย แต่มันต่ำกว่าเฉลี่ยนิดนึงอะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าผมไม่เคยทำ mock ไปก่อนเนี่ยแล้วไปเจอของจริงเลยทีเดียวเนี่ย คะแนนผมน่าจะไม่ต่างจากที่ผมทำ mock ครั้งแรกเท่าไหร่หรอก เพราะมันเลยสำคัญมากครับ เราจะได้เห็นนะว่าตัวเองเป็นยังไง แล้วเราจะแก้ไขได้ทันนะครับ ก่อนสอบจริงอย่างน้อยถ้ายิ่งเริ่มเร็วมันจะยิ่งมีเวลาเยอะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ วันสอบนะครับ พยายามอย่ากินอะไรแปลกๆ มันเดี๋ยวมันปวดท้องตอนทำข้อสอบทำข้อสอบ3ชั่วโมงนะครับอย่าลืม3ชั่วโมงติดไม่ลุกไปไหนเลยนะครับ TGAT ถ้าคุณปวดท้องแล้วทำเนี่ยมันทรมานมากนะครับ แล้วก็อย่ากินน้ำก่อนสอบเยอะนะครับ เดี๋ยวปวดฉี่ ออกถ้าออกไปเนี่ยอาจจะออกได้นะครับออกไปฉี่เนี่ยแต่มันเสียเวลานะครับ เวลามันน้อย แล้วก็สุดท้ายนะครับ มีสติอย่าเหม่อนะครับ เวลาทำข้อสอบ ถ้าคุณเหม่อเนี่ยรู้ตัวพยายามดึงสติกลับมา แล้วจดจ่อแล้วทำต่อนะครับ อันไหนทำไม่ได้ข้ามไปก่อน อันไหนทำได้ก็ทำไป ข้อยากข้อง่ายคะแนนเท่ากันนะครับ เก็บข้อง่ายไปก่อน ข้อยากค่อยมาเก็บทีหลัง ถ้าไม่ทันก็มั่วไปเลย และหา เวลาคุณทำข้อสอบเนี่ย คุณเล็งไว้เลยก็ได้ว่าถ้าคุณไม่รู้เนี่ย คุณจะดิ่งข้อไหน ดิ่งไปเลยนะครับ ผมก็ดิ่ง เพราะถ้าคุณมั่วเดาเนี่ย มันจะแบบถูกบ้างผิดบ้าง หรืออาจจะหลบข้อถูกไปเลยก็ได้ แต่ถ้าคุณดิ่งเนี่ย มันต้องมีสักข้อที่มันถูก